สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ผีปอบ ก่อนจะไปรับฟังขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ชื่อผมวุฒิครับ ผมเกิดโตอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอีสานตอนล่าง หมู่บ้านผมมีอยู่ไม่ถึงร้อยหลังคาเรือน ล้อมรอบด้วยทุ่งนา ป่าละเมาะ และก็ลำห้วยเล็กๆ ที่แห้งขอดเกือบทั้งปี ตอนเด็กๆผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องผีปอบบ่อยมาก เขาว่ากันว่า ปอบมันจะสิงอยู่ในคน ชอบกินของสด ของคาว โดยเฉพาะตับไตไส้พุงของสัตว์ หรือไม่ก็ของคน ถ้ามันหิวจัด ตอนนั้นผมไม่เคยเชื่อเลยครับ ฟังแล้วก็ขำ คิดว่าแค่เรื่องแต่งให้เด็กกลัวไม่ให้ออกไปเล่นตอนค่ำๆ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันทำให้ผมเชื่อจนหมดหัวใจว่า ผีปอบมันมีจริง ป้าคำ หญิงแก่ผู้ชอบกินดิบ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นตอนผมอายุประมาณ สิบเจ็ด ปี ตอนนั้นเพิ่งเรียนม ห้า ปิดเทอมใหญ่กลับมาอยู่บ้าน ในหมู่บ้านผมมีหญิงแก่คนหนึ่งชื่อป้าคำ แกอยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านแกติดกับป่ามันสำปะหลัง คนทั้งหมู่บ้านต่างก็รู้กันดีว่า แกเป็นคนแปลกๆ ป้าคำอยู่คนเดียว ไม่มีลูก ไม่มีผัว มีแต่หมาแก่ๆตัวหนึ่งชื่อเด่น แกไม่ค่อยพูดกับใคร เวลาไปตลาดจะชอบซื้อของดิบๆ อย่างตับหมูสดๆ หรือหัวใจวัวมากองไว้เต็มกระจาด แม่ผมยังพูดบ่อยเลยว่า เอ๊ะ ป้าคำเอาไปทำอะไรวะ ซื้อแต่ของดิบๆแบบนั้น ไม่เคยเห็นแกต้มแกแกง บางคืนคนข้างบ้านแกได้ยินเสียงหมาร้องหอน แล้วก็มีเสียงเหมือนคนหัวเราะในความมืด เสียงหัวเราะที่มันแหบพร่า เหมือนคนไม่มีลมหายใจดีๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปดูหรอกครับ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ป้าคำมีของ คืนนั้นที่หมาหอน จนมาถึงคืนหนึ่ง คืนเดือนหงาย แสงส่องลอดเมฆลงมาจนเห็นต้นมะขามหน้าบ้านผมชัด ผมกับเพื่อนชื่อแมน นั่งคุยกันอยู่หน้าชานบ้าน คุยกันเรื่องทั่วไปนี่แหละ อยู่ดีๆ หมาทั้งหมู่บ้านก็เริ่มหอนพร้อมกัน เสียงมันดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน เสียงหมาที่หอนต่อเนื่องเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่คนเราไม่เห็น แมนหันมามองผมแล้วพูดเบาๆว่า วุฒมึงว่าหมามันหอนหยังวะ ดึกป่านนี้ ผมก็บอกว่าอาจมีงู หรือไม่ก็แมวทะเลาะกัน แต่เสียงนั้นมันไม่หยุดครับ มันกลับหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนมีเสียงอะไรคล้ายๆกับคนร้องครางแผ่วๆ ลอยตามลมมาจากท้ายหมู่บ้าน ตอนนั้นทั้งผมกับแมนเงียบกริบ ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แล้วอยู่ๆหมาข้างบ้านผมก็วิ่งร้องลั่นหายไปในความมืด เช้ามาแม่ผมกรี๊ดลั่นบ้าน เพราะหมาข้างบ้านที่หายไปเมื่อคืน มันถูกพบตายอยู่ข้างรั้วบ้านป้าคำ ตาของมันเบิกโพลง ลิ้นห้อยยาว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือตรงท้องของมันถูกผ่าออก ไส้ถูกควักออกไปหมด เหมือนมีคนใช้มือขยุ่มเอา คนทั้งหมู่บ้านแตกตื่น แต่ไม่มีใครกล้าโทษใครตรงๆ พอตกเย็นป้าคำก็ออกมานั่งยิ้มยิ้มหน้าบ้าน แกบอกว่า เมื่อคืนเสียงหมาหอนดังแท้ น่าสงสารได้เนาะ มันบ่รู้โตมันไปยางใส เสียงพูดของแกช้าๆ แหบๆ เหมือนคนไม่มีแรง แต่รอยยิ้มของแก ผมจำได้ไม่ลืม มันเป็นรอยยิ้มที่มีเลือดติดอยู่ตรงมุมปากนิดๆ เหมือนคนเพิ่งกินอะไรดิบๆมา หลังจากคืนนั้นคนในหมู่บ้านเริ่มล้มป่วยกันหลายบ้าน บางคนปวดท้องแปลกๆจนทนไม่ไหว บางคนมีไข้สูง พอหมอไปตรวจ กลับไม่เจออะไรผิดปกติ อยู่ได้ไม่กี่วันยายแป้น แม่ค้าขายน้ำพริก ก็ตายกลางดึก ลูกสาวแกเล่าว่าตอนดึกได้ยินเสียงแม่ร้องไห้เบาๆ พอเข้าไปดูเห็นแม่ดิ้นทุรนทุรายเหมือนมีอะไรอยู่ในท้อง แกพูดได้แค่ มันมากิน มันมากินฉัน ก่อนจะขาดใจ คนทั้งหมู่บ้านกลัวจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังห้าโมงเย็นอีกเลย พวกผู้ใหญ่กับพระที่วัดเลยนัดกันจัดพิธี เรียกปอบ เอาธูปเอาเทียนมาจุดกลางลานวัด พระสวดเรียกชื่อทีละบ้าน เพื่อดูว่าผีมันจะออกจากร่างใคร พอสวดมาถึงชื่อคำวงนา เสียงหมาหอนขึ้นพร้อมกันอีกครั้งครับ เสียงนั้นดังจากบ้านป้าคำชัดเจน พระหยุดสวดทันทีแล้วบอกว่า มันอยู่บ้านนั้น ปอบมันอยู่ในตัวผู้หญิงคนนั้น คืนนั้นคนทั้งหมู่บ้านถือไฟฉายกับไม้แหย่เดินกันเป็นกลุ่มไปที่บ้านป้าคำ พอถึงหน้าบ้านกลิ่นคาวเลือดโชยออกมาแรงมาก เหมือนกลิ่นของเนื้อดิบกับเลือดหมูที่เน่า ประตูบ้านป้าคำปิดแน่น แต่ไฟข้างในยังสว่าง ลุงเพ็งผู้ใหญ่บ้าน ตะโกนเรียก ป้าคำ ออกมาเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านอยากคุย ไม่มีเสียงตอบครับ มีแต่เสียงครืดครืด เหมือนของหนักลากอยู่บนพื้น แล้วจู่ๆประตูบ้านก็เปิดออกช้าๆ สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้น ผมจำได้ตลอดชีวิต ป้าคำยืนอยู่กลางประตู ตัวแกเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งอาบน้ำ แต่ไม่ใช่น้ำปกติ มันคือเลือด ที่ไหลย้องลงมาตามแขน ในมือแกถือหัวไก่ที่ยังดิ้นอยู่ มันยังไม่ตายสนิท พระที่ตามมาด้วยรีบสวดมนต์เสียงดัง แล้วก็โยนน้ำมนต์ใส่ ป้าคำส่งเสียงกรีดลั่น เหมือนเสียงสัตว์ป่า แล้วก็พุ่งใส่พระทันที แต่พอถึงจังหวะนั้น ไฟฉายหลายดวงก็ส่องเข้าหน้าแก ภาพสุดท้ายที่ผมเห็น คือใบหน้าของแกเริ่มแห้งเหี่ยวลงเรื่อยๆ ผิวหนังร่อนออกจากกระดูก แล้วร่างทั้งร่างก็ทรุดฮวบลงกับพื้น เหลือแต่ผ้าซิ่นกับเศษเนื้อที่ไหม้เป็นสีดำ หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านผมเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อป้าคำอีกเลย พระเก็บเศษกระดูกไปเผา แล้วก็ฝังไว้หลังวัด แต่สิ่งแปลกคือ หมาในหมู่บ้านยังคงหอนทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง บางคืนผมยังได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างรั้วบ้าน เสียงเท้าเปล่าที่ลากไปบนดินแห้ง ผมลองชะโงกดูครั้งหนึ่ง เห็นเงาผู้หญิงแก่ๆเดินหันหลังไปทางท้ายหมู่บ้าน มือแกห้อยอะไรบางอย่าง เหมือนถุงเลือดสดๆ ตอนนั้นผมกลัวจนตัวแข็ง ขาไม่ขยับเลย หลังจากนั้นไม่นานผมตัดสินใจย้ายออกไปเรียนในตัวจังหวัด ไม่เคยกลับไปนอนที่บ้านนั้นอีกเลย แม่ผมเล่าว่าบางคืนยังมีคนเห็นเงาคนแก่เดินอยู่แถวป่ามันสำปะหลัง เสียงหมาหอนรับกันทีละตัวตัว เหมือนมีบางอย่าง มันยังอยู่ตรงนั้น จนถึงทุกวันนี้ผมยังจำได้ทุกวินาที ที่ยืนอยู่หน้าบ้านป้าคำในคืนนั้น ตอนที่เห็นเลือดไหลจากมือแก เสียงกรีดร้องของผีปอบที่ออกจากร่าง และสายตาของมันที่มองมาทางผม ก่อนร่างจะสลายไป ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่บางครั้ง เวลากลางคืนเงียบๆ ผมยังไดีนเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู ว่า ของข้ายังไม่หมด